งานเข้าแล้วพี่น้อง เขาขับมาตั้งนาน ไม่จม ดินแห้งแล้วครับ ตาแกมา ครั้งเดียวจม โอ้ย ผมก็งึดไหล มันไกลนะครับ เดินไปลากนี่ มันเป็นไก่ดิ มันเป็นไก่ดิ <laughs> จักแกสิแอบไปจังได แอบไปหัวซักอยู่โน่น เขาขับมาตามร่องเก่ามันไม่เป็นไรนะครับ แกขับไปได้ยังไงฝั่งโน้น ทางก็แห้งแล้วนะ ผมก็ไม่เข้าใจแกเหมือนกัน <laughs> ถ้าเปียกๆอย่างนี้พอว่าหน่อย ฝั่งโน้นแห้งกริบเลยครับ เอ้ย เจอคนนี้ซะด้วยครับ พูดยากอีกแล้วคนนี้ จักอย่างของแกครับ ดู มันบืนได้นะครับ รถสองเพลานะครับ ไม่ใช่ว่าเพลาเดียวครับ แค่นิดเดียวเอง ผมละงึดสมอง แกขับรถมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่เทปูนอยู่บริษัทเนี่ย ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ แกก็ขับรถอย่างนี้เลย เฮ้ย เงินอะไร มันจมตรงไหนนี่แกขับรถอย่างนี้แกไม่ต้องขับหรอก <laughs> โดนด่าไม่ ก็อยากจะเห็นใจแกอยู่นะ ดู ที่อยู่แกขับไปโน่นทำไมผมก็ไม่เข้าใจ ทางเขามีเยอะแยะเนี่ยไปวิ่งเนี่ย โอ้โห เงิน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  ดันตูดรถปูนไม่ใช่ว่าดันง่ายๆนะ มันรกครับกลัวมันโดนแกนกระบอก แกจะแอบไปฝั่งนู้นทำไม ร่องเขามีวิ่งไม่วิ่งโอ้ย งึดสมอง <laughs> ถ้าตระได้เลยงึดสมองไหล ทางแห้งแล้วนะครับ เนี่ย แกแอบมาทำไมผมไม่เข้าใจ มันจะดันขึ้นไหมเนี่ย กลัวจะโดนไฟเลี้ยวเขาแล้วนี่ โอ้ยเขามันก็ได้จมเลย เหยียบไปนิดเดียวก็ไปแล้ว ผมไม่ทำหรอกไม่งี้เลย เดี๋ยวแกก็จะมาฝั่งนี้ มาจากนู่นนะครับ ดูแกแกหลบรถนะ คันนั้นก็ไม่กล้ามาดูแกแอบ <laughs> สู้คันสีน้ำเงินไม่ได้นะครับ คันสีน้ำเงินนี่ลุยอย่างเดียวนะ ผู้แรงครับ แต่รถนี้น่าจะหัวหัวใหม่ แต่คนขับไม่แรงครับ <laughs> คนขับระแวง ไม่ต้องกลัวครับจม ก็แมคโครมีอยู่ครับ ดึงขึ้นอยู่แล้ว ตอนเทก็ลำบากอีกครับไม่กล้าถอยเข้าอีกโอ้ย ตายตาย ดูเร่งโอ้ โอ้ยมันต้องเร่งขนาดนั้นดอก <laughs> รถสองเพลาอะครับ แค่ถ้าทางมันแข็งอะลื่นๆอะ เราไม่ต้องเหยียวขนาดนั้นหรอก ยังไงก็ไปครับ ถ้าที่ตรงไหนรู้สึกว่ามันจะจมอะไร เราค่อยส่ง โอ้สายไฟอะไรนี่ โอ้ ไม่เก็บของเลย ผมเดินเหยียบเลย โอ้ตาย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  เหยียบดังปักเมื่อกี้ เดินมั่วซั่วไม่ได้นะครับดูของ ครับสำหรับที่นี้โอ้ย คลิปนี้บ่นล้วนๆเลยเนี่ยนี่ <laughs>